สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง ซี เม ดอท มี วันนี้เป็นวันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้จะดวงดีในเรื่องของการเงินการลงทุนรวมถึงการติดต่อที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เรียกว่าได้ผลดีพอสมควรเลยทีเดียวแหละสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของบริวารที่อาจจะนำความเดือดร้อนใจนะคะนำความวุ่นวายมาให้กับคุณ ส่วนดวงของคนที่เกิดวันศุกร์วันพฤหัสบดีแล้วก็วันเสาร์วันนี้นะเป็นวันที่คุณจะมีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือการลงทุนต่างๆที่เรียกว่ามองเห็นกำไรและสามารถเก็บเม็ดเงินเข้ากระเป๋าได้ด้วยเช่นกันดูแลเรื่องสุขภาพกันสักนิดค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยได้สีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีดำแล้วก็สีครีมส่วนเครื่องประดับที่จะเอ่อใส่เสริมดวงนะคะก็จะมีไหมทองทองคำหรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับสีทองก็ได้แล้วก็เครื่องเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะที่จะทำการสักการะบูชาเนี่ยเพื่อให้บังเกิดโชคลาภนะคะหรือสิ่งที่เป็นมงคลให้กับเราเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อปากแดงพระพิฆเนศนะคะปู่ฤาษีหรือพญานาคค่ะรวมถึงหลวงพ่อโสธรด้วย คนที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะหรือเกิดในวันนี้นะของรอบสัปดาห์นี้นะคะถ้าจะทำบุญเพื่อเสริมดวงวันเกิดเนี่ยเน้นเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ค่ะหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ไม่ว่าจะเป็นโคกระบือก็ดีการปล่อยกบปล่อยปลาก็ดีนะคะเพราะว่าตรงนี้จะทำให้เกิดอานิสงส์นะคะให้ปัญหาต่างๆอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีอยู่เนี่ยจะค่อยๆหมดไปแล้วก็จะได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะอันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่โอเคเลยเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้าเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรหรือถวายสังฆทานทำบุญเลี้ยงพระก็ดีค่ะขอให้มีไข่นะอยู่ในอาหารนะคะอาจจะเป็นไข่พะโล้นะคะยำไข่ดาวนะคะหรือฟักทองสังขยาก็ได้นะคะเพราะว่าในตัวสังขยาเนี่ยจะมีส่วนผสมของไข่อยู่อันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะเพื่อจะให้หน้าที่การงานเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะคนรอบข้างจะให้เกียรติเราให้การยอมรับเรานะคะทำงานอะไรก็แล้วแต่ผลงานจะเข้าตาผู้ใหญ่นะคะทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มาถึงช่วงของการวางตัวเลขกันเมื่อวานนี้สักนิดนะคะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ศูนย์ แปด เก้า แล้วก็ เก้า สาม รอบนี้ตัวเน้นเลขแปดค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนก็เรียกว่าเป็นของสายวิ่งเนาะ ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ห้า สอง ห้า แล้วก็ สอง สาม รอบนี้นะตัวเน้นเลขสามค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะแล้วในชุดวินค่ะก็ยังเข้าสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างก็มีทั้งเลขสองแล้วก็เลขสามนั่นเองในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ แปด รอบนี้ตัวเน้นเลขแปดค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ชุดจับคู่นะเข้าสองตัวล่างตรงๆเลยค่ะก็คือเลขศูนย์ แปดนั่นเองมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้ หกสิบห้า ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินค่ะเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์เลขสามเลขเก้าเลขเจ็ดเลขห้าเลขสองเน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขสามชุดจับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม แปด สาม แล้วก็ช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหกเลขสองเลขเก้าเลขเจ็ดเลขสามเลขสี่เน้นไปที่เลขหกกับเลขสองชุดจับคู่หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด สอง แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหกเลขเก้าเลขห้าเลขสี่เลขแปดเลขหนึ่งเน้นไปที่เลขหกกับเลขเก้าชุดจับคู่ หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า อันนี้ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานโดยเฉพาะกับคนที่เขาอดอยากหรือเขาด้อยกว่าเราอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีในเรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์นะคะแล้วก็ในเรื่องของกระแสการเงินจะก็จะไหลคล่องมือพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท บี เหมือนเช่นเคยวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ